บายดี สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวคนอินดี้คือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับน้ำคือเก่ามื้อนี้น้ำก็นั่งอยู่ข้างกอไผ่คือเก่าเนาะพี่น้องสิเอิ้นกอไผ่ก็ได้สิเอิ้นกอหน่อไม้ก็ได้ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเนาะมื้อนั้นเพิ่นคอมเมนต์มาว่าสาวน้ำ อันนั้นเขาไม่ได้เรียกว่ากอหน่อไม้อันนั้นเขาเรียกว่ากอไผ่เพิ่นว่า ก็คือ อ่าน้ำสิอธิบายให้เข้าใจเนาะพี่น้องก็คืออยู่บ้านน้ำเนี่ยอยู่ลาวนะเขาเจ้าสิมักเอิ้นแบบกอไผ่หั้นนะ เฮ้ยบ่แม่นกอหน่อไม้แต่ว่าคนไทยก็มักเอิ้นกอไผ่แม่นบ่หั้นแหละ บางที่อยู่ลาวบางคนก็เอิ้นกอไผ่บางคนก็เอิ้นกอหน่อไม้แต่ว่าส่วนหลายอยู่ทางลาวเขาเจ้าสิเอิ้นกอหน่อไม้หลายกว่าเนาะพี่น้องก็เลยแบบที่จริงก็อันเดียวกันหั้นแหละกอไผ่ก็ได้กอหน่อไม้ก็ได้เนาะเพราะว่ามีหน่อไม้อยู่ในหั้นหั้นนะ ประเทศลาวก็มักเอิ้นกอหน่อไม้หลายกว่าเนาะประเทศไทยก็เอิ้นกอไผ่แม่นบ่หั้นแหละ มื้อนั้นก็มีอันเพิ่นคอมเมนต์มาแหละเนาะน้ำก็โอ้สงสัยน้ำเว้าผิดหั้นนะที่จริงก็น้ำบ่ได้เว้าผิดเนาะพี่น้องประเทศลาวก็จะเอิ้นกอหน่อไม้ประเทศไทยเอิ้นกอไผ่ถูกแล้วเนาะ เอ่อมื้อนี้เนาะพี่น้อง วันนี้นะจ๊ะ น้ำจะมาทำคลิป เอ่อ เว้าถึงเนาะพี่น้องเว้าถึง YouTube YouTube ที่แบบยูทูบเบอร์ที่อยู่ทางไทยเนาะพี่น้องเนาะ น้ำสิแบบว่า สิมาจัดอันดับหั้นนะ แบบหายูทูบเบอร์เนาะภาษาสหายูทูบเบอร์ที่อยู่ทางประเทศไทยที่มีคนลาวติดตามมากที่สุดเนาะพี่น้อง แล้วก็แบบคนลาวนิยมมักเบิ่งหั้นนะ ช่องอ่าที่น้ำจัดมาเด้อพี่น้อง น้ำอาจสิบ่ได้จัดแบบว่าให้ถูกใจแบบคนอื่นหั้นนะน้ำสิจัดเอาแต่ช่องที่แบบตัวเองเบิ่งแล้วก็ตัวเองมักหรือว่าตัวเองติดตามมาตลอดนะพี่น้องน้ำก็เลยอยากมาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะบางคน แบบ เฮาบ่เว้าถึงช่องที่เขาเจ้าติดตามหั้นนะเขาเจ้าก็ว่าเอ้าเฮาคือบ่เว้าถึงแบบเฮาบ่ได้เบิ่งแล้วเฮาบ่รู้จักแล้วเฮาบ่มักหั้นนะพี่น้องเฮาก็เลยบ่ได้คัดมาเนาะแต่ว่าในมื้อนี้ที่น้ำคัดมานะมีอยู่ห้าช่องเนาะพี่น้องเนาะที่แบบว่าคนลาวนิยมเบิ่งแล้วก็คนลาวติดตามหลายที่สุดนะพี่น้อง น้ำก็ติดตามแล้วก็น้ำก็เบิ่งตลอดพี่น้องเอ้ยแล้วก็น้ำก็เบิ่งทุกคลิปเนาะ เดี๋ยวว่ามาเบิ่งนำกันพี่น้องสิมีช่องใดแหน่เดี๋ยวน้ำสิจัดห้าอันดับเนาะพี่น้องเนาะ น้ำสิจัด ห้าอันดับคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะยูทูบเบอร์อยู่ประเทศไทยที่แบบมีคนลาวติดตามหลายที่สุดแล้วก็แบบนิยมชมชอบมักเบิ่งหั้นนะพี่น้องน้ำก็เห็นเนาะเวลาเล่นพงเล่นเฟซเขาเจ้าก็มักแชร์อิหยังซี้นะก็รู้แล้วล่ะว่า คนนั้นน่ะมักหั้นนะมักเบิ่งแล้วก็ก็เห็นหมู่หลายๆคนแบบมักแชร์มักเบิ่งมักมักเข้าไปคอมเมนต์หั้นนะพี่น้องสิมีช่องใดแหน่ก็มาฟังนำกันเนาะพี่น้องมื้อนี้จัดเป็นแบบยูทูบเบอร์ที่อยู่ประเทศไทยแล้วก็มีคนลาวติดตาม มากที่สุดเนาะพี่น้องมีอยู่ห้าช่องสิมีช่องใดแหน่ก็มาฟังนำกันเลย น้ำสิจัดตั้งแต่อันดับห้าไปหาอันดับหนึ่งเนาะพี่น้อง ถ้าน้ำบ่ได้เว้าถึงช่องแบบอื่นๆ ก็ ก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าน้ำบ่ฮู้จักหั้นนะแต่ว่านี่คือน้ำสิเอาช่องที่ตัวเองติดตามแล้วก็เบิ่งเบิ่งตลอดหั้นนะพี่น้องมาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะว่าสิมีช่องใดแหน่ ห้าอันดับเนาะพี่น้องเนาะ ช่องที่ห้า อันดับห้าเนาะพี่น้องก็คือ ช่องพี่ จา ช่องพี่จาพี่น้อง บางคนน้ำคิดว่าน่าสิฮู้เนาะพี่ช่องพี่จาน่ะมีคนติดตามอยู่สามแสนเนาะพี่น้องสามแสนสามหมื่นหนึ่งพันกว่า หนึ่งพันกว่าคนเนาะตอนนี้นะ มีคนติดตามนะ น้ำจัดมาให้เพิ่นอยู่ในอันดับที่ห้าเนาะพี่น้อง ช่องนี้ก็เป็นช่องที่แบบอ้ายเพิ่นมักกินนะพี่น้องมักกินแบบ กินเนื้อ กินแบบว่าซอยจุตับอิหยังซี้นะแบบแนวแซ่บๆหั้นนะพี่น้องแบบ กินก็กินเป็นตาแซ่บแล้วก็กินหลายนำเนาะพี่น้องน้ำก็เบิ่งแบบเพิ่นกินแบบเป็นตาเหลือเชื่อหั้นนะพี่น้องกินเก่งแล้วก็ กินแบบว่ากินได้กินดีหั้นเด้ น้ำก็ติดตามน้ำก็เบิ่งเพิ่นได้แบบ เพิ่นก็แบบเออสวัสดีครับไม่บ่มีอิหยังมากมายแล้วเพิ่นก็แบบมื้อนี้พามากินหั้นกินนี่หั้นเด้พี่น้องบางคนนะพี่นะอ่าบางคนก็สิฮู้เนาะหั้นแหละช่องเพิ่นก็ชื่อช่องพี่จ๋า อิหยังก็ฉายาเพิ่นก็บ่ต้องอิหยังมากมายเนาะพี่น้องอิหยังซี้นะหั้นแหละน้ำก็มักเบิ่งเด้อพี่น้องตอนแรกน้ำบ่ได้ค่อยมักเบิ่งหรอกบัดแล้วเห็นเพิ่นแบบกินหั้นกินนี่เป็นตาแซ่บหั้นนะพี่น้องน้ำก็เลยติดตามแล้วก็เบิ่งเพิ่นตลอดเนาะพี่น้องอยู่ในอันดับห้าก็คือช่องพี่จานั่นเองเนาะพี่น้องมีคนติดตามอยู่ สามแสนสามหมื่นหนึ่งพัน กว่าคนเนาะพี่น้องตอนนี้นะอยู่ใน YouTube เนาะ แล้วก็มาช่อง อ่ามาอันดับที่สี่เนาะพี่น้องเนาะอันดับที่สี่ ช่องสาวเลย ช่องสาวเลยกินแซ่บเนาะพี่น้องสาวเลยกินแซ่บสวัสดีจ้าวันนี้มาพ้อกับสาวเลยอีกแล้วจ้าวันนี้สาวเลยจะพามากิน ตำหอยแครงแล้วก็มีเส้นขนมจีนยั่วๆจ้าหั้นแหละพี่น้องน้ำก็มักเบิ่งเนาะเพราะว่า เอื้อยเพิ่นคนนี้ก็แบบ เว้าม่วนเนาะพี่น้องเว้าม่วนแล้วก็กินเป็นตาแซ่บอีกแบบแล้วก็กินหลายอีกพี่น้องแบบ สมมุติว่าส้มตำถาดประมาณส่ำนี้เนาะเพิ่นกินผู้เดียวแบบเพิ่นกินเบิดหั้นนะก็เขาเจ้าแบบเก่งหั้นแหละน้ำก็เบิ่งเนาะแล้วก็กินเป็นตาแซ่บสีสันแบบ อ่าส้มตำเพิ่นน่ะเป็นตาแซ่บหั้นเด้พี่น้องน้ำก็เลยแบบมักเบิ่งเนาะแล้วก็ติดตามเอื้อยเพิ่นเบิ่งตลอดพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ช่องของเอื้อยเพิ่นก็มีคนติดตามอยู่ห้าแสนหกหมื่นเนาะพี่น้องช่องสาวเลยกินแซ่บเนาะน้ำก็เลยจัดมาอยู่ในอันดับที่สี่เนาะพี่น้องถ้าช่องใดที่น้ำ บ่ได้เว้าถึงเนาะพี่น้องน้ำก็ บ่ฮู้หั้นนะเพราะว่าน้ำบ่ฮู้จักช่องอื่นเนาะอันนี้ก็คือน้ำจัดมานี่คือช่องที่แบบตัวเองมักเบิ่งแล้วก็ ติดตามอยู่เนาะพี่น้อง ตอนนี้มาฮอดอันดับที่สี่แล้วเนาะก็คือช่องสาวเลยกินแซ่บนั่นเองเนาะพี่น้อง สาวเลยกินแซ่บ มีคนติดตามอยู่ห้าแสนหกหมื่นคนเนาะตอนนี้เนาะอยู่ในอันดับที่สี่แล้วก็อันดับที่สามเนาะพี่น้องก็คือช่องไผพี่น้องว่า ช่อง พี่อีทเนาะพี่น้องเนาะช่องพี่อีทสแต็กแดกสแต็กแดกตับหรือสแต็กแดกด้านนี่แหละ <laughs> ถ้าเว้าอันบ่แซ่บก็ขอโทษนำไม่ได้เด้อพี่น้อง ก็แบบชื่อช่องของอ้ายเพิ่นก็เป็นแบบนี้อีหลีหั้นเด้ ชื่อช่องว่าสแต็กแดกแดกตับอีหยังนี่แหละเนาะพี่น้องช่องอ้ายอีทโปงลางแม่นบ่หลายคนก็คือสิรู้จัก ช่องอ้ายอีทก็เป็นอีกช่องหนึ่งที่มีคนติดตามเนาะพี่น้องหนึ่งล้านสองแสน ห้าหมื่นกว่าคนเนาะพี่น้องเนาะ น้ำจัดมาอยู่ในอันดับที่สามเนาะพี่น้องช่องอ้ายอีทก็เป็นช่องที่แบบ กินอีกพี่น้องน้ำเป็นคนที่แบบว่ามักเบิ่งช่อง YouTube ที่แบบเกี่ยวกับแบบว่าเขาเจ้ากินเด้พี่น้องเขาเจ้ากินเป็นตาแซ่บอีหลีเด้ พี่อีทก็กินเป็นตาแซ่บเนาะเพิ่นก็แบบกินได้ทุกสิ่งทุกอย่างอะนะพี่น้องแบบ เลือดดิบๆอีหยังสินะตับดิบๆซอยจุลาบขมอีหยังเนี่ยต้มแซ่บกินแบบอลังการงานสร้างหั้นนะพี่น้องกินปลาหมึกเนาะล่าสุดนี่น้ำเบิ่งที่เพิ่นกินปลาหมึกน่ะพี่น้องจักเพิ่นไปกินอยู่ตลาดหม้องใดดอก ที่ว่าอันปลาหมึกอ่าเป็นหนวดแม่นบ่พี่น้องตัวน้อยๆที่ว่ามันลอยอยู่ในน้ำแล้วก็เอามาจิ้มอัน อ่าวาซาบิบ่แล้วก็กินเลยแล้วก็มันติดปากเพิ่นหั้นแหละน้ำเบิ่งล่าสุดก็คือพี่อีทน่ะอันนั้นแหละ ก็มักเบิ่งอีกเนาะเป็นช่องหนึ่งที่แบบน้ำก็ติดตามแล้วก็เบิ่งตลอดพี่น้องเลยเพราะว่าเพิ่นก็แบบ มักพาไปกินหันไปกินนี่หั้นนะแล้วก็กินแบบกินเก่งกินแซ่บเนาะน้ำก็ติดตามแล้วก็เบิ่งก็คือช่องพี่อีทเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อชื่อช่องเพิ่นก็สแต็กแดกสแต็กแดกตับอีหยังนี่แหละหรือว่าสแต็กแดกดันอีหยังนี่แหละพี่น้องเลยถ้าน้ำบ่บ่ผิดเนาะก็ลองเขาอ่าลองเข้าไป YouTube แล้วก็พิมพ์เบิ่งพี่น้องหาสิเห็นดอก น้ำจัดมาอยู่ในอันดับที่สามเนาะพี่น้อง มาอันดับที่สองกันเลยเนาะพี่น้องเนาะอันดับที่สองพี่น้องว่าไผ รุ่นรุ่นพี่น้อง พี่น้องสิคิดคือน้ำอยู่บ่จักอันดับที่สองน้ำจัดมาคือช่อง บ่าวท้าวเนาะพี่น้อง บอกตรงเลยว่าช่องบ่าวท้าวนี่ประเทศลาวนี่คนเบิ่งทั่วประเทศพี่น้องเลย แบบ เป็นแบบ เพิ่นก็มีเสน่ห์หั้นนะพี่น้องเพิ่นก็แบบกินได้หลายแล้วก็กินเก่งคือกันพี่น้องถ้าผู้ใดที่แบบว่า บ่อยากกินข้าวกินน้ำมาซั่นซะพี่น้องถ้ามาเบิ่งช่องของบ่าวท้าวเนาะ บ่าวท้าวค่ะ สิกินแบบสิคิดอยากแล้วก็อยากกินหั้นนะพี่น้องเพราะว่า อันพี่เพิ่นก็กินแบบว่ากินหลายแล้วก็กินแบบเป็นตาแซ่บอีกพี่น้องเอะเป็นอีกช่องหนึ่งเนาะที่แบบกินเก่งกินหลายกินแบบอุ้ยถาดใหญ่ๆก็กินเบิดหั้นนะ แล้วก็ เวลาเพิ่นเอาคลิปลงเนาะพี่น้องเนาะแบบคราวเดียวนะคนเบิ่งน่ะเป็นแบบเป็นแสนเป็นล้านเป็นหมื่นน่ะ เพิ่นมี เอฟ ซี หลายแล้วก็แบบ คนติดตามเพิ่นก็หลายเนาะพี่น้องช่องของบ่าวท้าวตอนนี้มีคนติดตามอยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนเนาะพี่น้องกับสี่หมื่น สี่หมื่นกว่าคนเนาะปัจจุบันนี้นะที่น้ำเข้าไปเบิ่งใน YouTube เนาะน้ำก็เป็นอีกแบบ เอฟ ซี เพิ่นอีกคนนึงพี่น้องเอ้ยอันบ่าวท้าวนะเพราะว่าน้ำก็ เบิ่งเพิ่นตลอดเนาะเพิ่นกินอิหยังก็เป็นตาแซ่บหั้นแหละพี่น้องแล้วก็เพิ่นก็มักแบบ ไปนั่งตามแบบว่า อันแคมอันแคมฮองหรือว่าแคมแคมหนองหั้นนะพี่น้องแล้วก็แบบข้างๆก็หน่อไม้อิหยังซี้นะ ก็น้ำก็เบิ่งแล้วก็ติดตามเนาะพี่น้องก็มัก สุดยอดน่ะบ่าวเฒ่าน่ะแบบเลากินก็เก่งกินกุ้งกินปูกินหอยอิหยังซี้นะกินหอยนางรมกินส้มตำปะทะอันนั้นปะทะอันนี้นะพี่น้องแล้วก็กินซอยจุหรือว่ากินตับดิบๆหั้นเด้เนาะพี่น้องหลายๆคนก็คือสิรู้จักหั้นแหละเนาะเพราะว่าเพิ่นก็แบบคนติดตามหลายก็แล้วก็คนก็เบิ่งเพิ่นหลายอีกเนาะพี่น้องอันนี้ช่องของบ่าวเฒ่าก็น้ำจัดมาอยู่ในอันดับที่สองเนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นแบบความมักเนาะพี่น้องความมักของน้ำนี่แหละที่ติดตามแล้วก็ที่แบบเบิ่งหั้นนะมื้อนี้น้ำก็เลยมาเล่าสู่พี่น้องฟังเนาะถ้าน้ำเว้าผิดหรือว่าจั่งใดก็คอมเมนต์มาเนาะพี่น้องก็ขึ้นอยู่กับแบบว่าความมักหรือว่าความชอบของเราเองเนาะพี่น้องเราก็แบบบางคนอาจสิแบบว่าที่เราจัดมาอาจสิบ่ถูกใจแม่นบ่แต่ว่าช่องที่เราจัดมาก็คือช่องที่เราเบิ่งแล้วก็เราติดตามแล้วก็เรามักเนาะพี่น้องก็เลยอยากมาเล่าสู่พี่น้องฟังมาอันอิหยังก็อันดับที่หนึ่งเลยพี่น้องอันดับที่หนึ่งพี่น้องว่าไผไผรู้คอมเมนต์มาดูพี่น้องอันดับที่หนึ่งจะถูกใจท่านผู้ชมหรือบ่อันดับที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะช่องของพี่พิมพ์พิพายพิมพ์พิพายแม่นบ่พี่น้องน้ำนะมักเบิ่งเนาะพี่น้องช่องอันพี่พิมพ์พิพายนะคนติดตามเพิ่นเนาะพี่น้องตอนนี้คืออยู่ที่สี่ล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเนาะพี่น้องน้ำเป็นคนที่มักเบิ่งช่องเอื้อยเพิ่นเนาะพี่น้องหรือว่าพี่เพิ่นพี่พิมพ์นะเพิ่นเป็นคนที่แบบแซ่บหั้นนะพี่น้องเป็นคนที่แบบสวยแล้วก็แซ่บแล้วก็แบบเว้าแซ่บเนาะแล้วก็แบบแสดงเก่งกินเก่งร้องเพลงก็เก่งคือแบบครบรสอะพี่น้องผู้หญิงคนนี้นะน้ำแบบแบบมักอีหลีพี่น้องเอ้ยแบบมักสุดๆเนาะแบบเพิ่นเก่งเป็นคนที่แบบว่ามีความสามารถหั้นนะพี่น้องบะหลายๆคนก็คือสิรู้แหล้วเนาะว่าเพิ่นเป็นจั่งใดแม่นบ่พี่น้องน้ำก็มักคือพี่น้องมักหั้นแหละเพิ่นเป็นคนที่แบบใจดีว่าซั่นซะพี่น้องใจดีแล้วก็แบบเก่งมีความสามารถเนาะเว้าเว้าก็แซ่บอะนะน้ำมักทุกอย่างเลยเนาะที่แบบเป็นตัวตนของพี่เพิ่นน่ะพี่น้องน้ำก็ติดตามแล้วก็เบิ่งพี่น้องเอ้ยเวลาเพิ่นขายของไลฟ์สดอิหยังขายของน้ำก็เข้าไปเบิ่งคลิปก็เบิ่งเนาะเพลงก็เบิ่งพี่น้องความแบบมักหั้นนะก็มักเนาะเป็นแบบไอดอลของน้ำเลยพี่น้องติดตามเพิ่นเวลาเพิ่นไปช่วยคนทุกข์คนยากอิหยังซี้น้ำก็เบิ่งเนาะเบิ่งจนจบคลิปหั้นนะแบบติดตามแบบมักแรงพี่น้องเอ้ยช่องพี่พิมพ์พิพายเนาะพี่น้องเนาะก็คืออยู่ในอันดับหนึ่งของใจสาวลาวคนนี้เนาะพี่น้องเป็นผู้หญิงที่แบบว่าเก่งแล้วก็มีความสามารถสุดๆเนาะพี่น้องก็คือพี่พิมพ์พิพายนั่นเองเนาะเทิงขายอันไลฟ์สดขายของออนไลน์หยังซี้นะพี่น้องก็แบบขายแบบขายดีนะแล้วก็มี เอฟ ซี หลายอีก ทั้งเบิดเนาะพี่น้องก็มีอยู่ห้าช่องน้ำก็เว้ามาเบิดแล้วเนาะพี่น้องถ้าแบบน้ำเว้าแบบผิดหรือว่าบ่ถูกใจพี่น้อง ก็น้ำก็ขอโทษนำหลายๆเนาะพี่น้องเพราะว่า ห้าช่องที่น้ำจัดมาก็คือแบบ เป็นช่องที่น้ำน่ะติดตามเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เบิ่งคลิปเพิ่นมาตลอดเนาะพี่น้องน้ำก็เลยอยากเอามาเว้าสู่พี่น้องฟังและก็ช่องที่เนาะอ่าน้ำเว้ามาทั้งเบิดห้าช่องนี่ บอกตรงๆเนาะพี่น้องว่าคนลาวน่ะมักเบิ่งเพราะว่าหยังเพราะว่าเวลาน้ำเล่นโทรศัพท์เนาะน้ำสิเห็นเขาเจ้าเข้าไปคอมเมนต์ไลค์อ่าเข้าไปคอมเมนต์หั้นนะในแต่ละช่องแล้วก็ กดแชร์แล้วก็แบบ เอ่อหลายๆอย่างหั้นแหละน้ำเห็นเนาะแบบหมู่หมู่คนลาวนำกันน่ะพี่น้องเขาก็สิมักเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจแบบห้าช่องนี่แหละเนาะพี่น้องคนลาวก็มักเบิ่ง คนลาวนี่มักเบิ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ยห้าช่องนี่แหละหลายที่สุดเนาะแต่ว่าช่องอื่นน่ะน้ำบ่รู้เนาะพี่น้องถ้าแบบเฮาบ่เว้าถึงอ่าช่องคนอื่นหรือว่าจั่งใดก็ เพราะว่าเราบ่รู้จักเนาะพี่น้องแล้วเราก็บ่ได้ติดตามเขาหั้นนะเราก็เลยบ่รู้เนาะ ห้าช่องนี่ก็คือแน่ๆเลยที่คนลาวติดตามแล้วก็เบิ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ยตอนนี้น้ำก็เว้ามาแบบยาวพอสมควรแล้วเนาะพี่น้อง มีอยู่ห้าอันดับแล้วก็ห้าช่องเนาะพี่น้องเนาะน้ำเว้าเบิดแล้วโอเคเนาะพี่น้องมาฮอดขั้นนี้น้ำก็สิขอแบบ จบคลิปแล้วพี่น้องเลยแล้วก็ปิดคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะน้ำ ผิดพลาดประการใดพี่น้องน้ำก็ขอโทษนำหลายๆเด้อถ้าแบบน้ำเว้าผิดหั้นนะพี่น้องอันนี้ก็เป็นความแบบความมักซ้อน <laughs> ความมักซ้อนความมักส่วนตัวเนาะพี่น้องเนาะน้ำก็เลยอยากมาแบบ เว้าสู่พี่น้องฟังหั้นแหละ หวังว่าพี่น้องคือสิบ่ ถือโทษโกรธน้ำเนาะพี่น้องโอเคเด้อสำหรับคลิปนี้พอกัน สำหรับคลิปนี้น้ำสิขอปิดเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็เบิ่งคลิปบ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้อง ไปแล้วเด้อบ๊ายบาย